นี่ คิง แกเชื่อไหมว่าผู้ใหญ่นะมีความลับกันทุกคน
จริงเหรอวะ
จริงนี่นี่และแกเนี่ยอยากได้เงินใช้ป่ะฉันเนี่ยนะมีวิธีหาเงินจากผู้ใหญ่มาใช้แบบง่ายๆมาฝากแกด้วย
แกทำยังไงอะ
อ้าวเวลาที่เห็นผู้ใหญ่เดินมาเนี่ยนะแกก็เดินเข้าไปหาแล้วแกก็พูดกับเขาไปเลยบอกว่า ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วแค่เนี้ยแกก็ได้เงินมาใช้แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันลองดูนะ แม่ครับ
ว่าไงลูก
ผมรู้เรื่องทุกอย่างของแม่หมดแล้วครับ
ฮะ เอาเงินไปนะลูกนะแล้วอย่าพูดเรื่องนี้ให้พ่อรู้เด็ดขาดเลยนะลูกเข้าใจไหม
ครับ ได้ผลจริงๆด้วยแล้วเราทำกับคนอื่นได้ปะ
ได้ดิได้กับทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่ อืม
หนูเดี๋ยวเอา น้ำส้มสองขวดนะแล้วก็น้ำเขียวขวดหนึ่งใส่ถุงให้พี่ด้วย
ลุงครับ
เอ่อมีอะไรเหรอ
ผมรู้เรื่องทุกอย่างของลุงหมดแล้วครับ
หนูรู้ทุกอย่างแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ลูกพ่อ
เรียกว่าไงนะ ลูกพ่อ
เฮ้ยอะไรกันอ่ะ ฮะ
ฉันไม่รู้เรื่องนะพี่
บอกลูกพ่อได้ไง
คนมันจะพูดอะไรก็พูดได้อ่ะ ไม่จริงนะพี่
เฮ้ยมันต้องจริงมันต้องมีข้อมูล
งานเข้าแล้วกูไปแล้ว
เคลียร์ฉันก่อนเคลียร์ฉันก่อน
อะไรล่ะ
นี่มีชู้เหรอ
ไม่ได้มี
จะไม่มียังไงอ่ะมันพูดอยู่นี่
โชว์ชุดนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดานะ
สุดยอดแล้ว
ถ้าฝรั่งเขาพูดว่า Amazing
Amazing คือ
มหัศจรรย์มันแปลกมันไม่น่าเชื่อแล้วของเขานี่ไม่ใช่ธรรมดาเอาง่ายๆคุณรู้จักนักมายากลระดับโลกคือ เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
ถูกต้องครับ
รู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
วันหลังขอเบอร์โทรให้ผมหน่อยดีครับ
ฮะ ผมรู้จักเขาเฉยๆในนามเขาไม่ได้รู้จักตัวเขา
ระดับโลกต้องเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์คนนี้สามารถเสกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หายทั้งลำ
โอ้โหใช้ผ้าดำ
ครับ
คลุมไปที่เครื่องบิน กระชากออกเครื่องบินหาย
หาย
อันนั้นยังธรรมดาของผมนี่
เป็นไง
รถผม
ครับผม
วีออสจอดอยู่เอาผ้าคลุมปั๊บตื่นเช้ามาหาย
เพราะเสกไป
ไม่ได้เสกอะไรไฟแนนซ์มายึด
อ่า คุณติดเขาตั้งเจ็ดแปดเดือนน่ะ
โอ้โหน่าจะให้อภัยกันแค่เจ็ดแปดเดือน
นี่ถ้าเมืองนอกเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่รุ่นแรกๆเลย
ไฉนแสงทองสุข
คนนี้เก่งมากครับตกปลากลางอากาศ
โอ้โหเก่งมาก
หลังจากไฉนแล้วฟิลิปเป็นไงครับฟิลิป
ฟิลิปที่ใช้ดีไฟสว่างไสวมาก
จะบ้าเหรอ ฟิลิปนักมายากลฟิลิปกับลิซ่า
อ๋อคู่กัน
อ่าแต่นักมายากลของเราชุดนี้นะครับเขาเป็นลูกศิษย์ ของแบทแมน
เขาคือ
สไปเดอร์แมน
อ๋อ
เป็นเด็กน่ารักครับ
น่ารักมากเพิ่งแบบป หก แล้วก็ออกมาเป็นนักมายากลเลย
อ๋อป หกเหรอฮะ
ครับผม
แต่ผมยังไม่เห็นหน้าค่าตาเขาเลยนะ
ยังไม่เห็นเหรอ
ยังครับขอเชิญครับขอเชิญนักมายากลสไปเดอร์แมน Magic Show
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนครับนี่ครับ
จะไปไหน สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนไหนคุณบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สไปเดอร์แมนจบป หก อ่ะดูหน้าเขาแต่ละคนน่าจะเพิ่งผ่านแซยิดมาทุกคนเลยนะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจบป หก นี่ความรู้เขามีแค่ป หก กันเองครับ
อ๋อ
อากาศครับไปเล่นต่างประเทศนานตั้งแต่เด็กทีนี้มากลับเมืองไทยแพ้อากาศหน้ากันเลยเป็นแบบนี้กันนะครับ
ผมดูลักษณะการแต่งตัวแล้วผมหลับตาจิ้มถูกเลยว่าใครเป็นนักมายากล
คนไหนฮะ
คนนี้ครับดูการแต่งตัว ฮะ
ผมเป็นนักมายากลครับ
นี่นักมายากลเหรอ
ครับ
แล้วไหนอุปกรณ์การแสดง
นี่ไงครับ
นี่นักมายากลหรือว่าเพิ่งกลับมาจากจ่ายตลาดครับเนี่ย
เอานี่อุปกรณ์การเล่นกลของผม
เขาต้องมีเยอะแยะดิครับนี่คุณมีมันหน่อยเดียวเอง
หน่อยเดียวแล้วตั้งเยอะแยะนี่ไง
มีอะไรบ้างฮะ
นี่ไงมีมีกระดาษมีแก้วมีขวดมีน้ำ
มีแก้วมีขวดผมคิดว่าคุณมาขายยาดองนะครับเนี่ย
และน้องคนนี้ฮะเป็นเป็น ภรรยาหรือว่าลูกน้อง
ผู้ช่วยฮะ
โอ้ได้มายังไงฮะ
ก็ได้มาก็เมากันนะครับ
ไม่ใช่ คือได้เขามายังไงมาอยู่ในคณะของเราอะครับ
อ๋อได้มาเพราะว่าเป็นนักมายากลเนี่ยได้เพราะเสกอยู่แล้ว
คุณเสกเขามา
ไม่เสกเขาได้แล้วไม่เลี้ยงมาให้พวกเราครับ
ช่วงนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มสักหน่อยได้ไหมครับโชว์มายากลสักนิดนึง
ไม่ใช่กระดาษธรรมดานะครับนี่เป็น อุปกรณ์เรียกลมครับ
เฮ้ยมันจะเรียกได้เหรอคุณ
เล่นได้ครับถ้าคุณเสกเป็น
จริงเปล่า
จริงครับ
ผมอยากเห็นจริง
ตอนนี้ร้อนอ่ะร้อนมาก
อ๋อมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีนะครับ
ฮะ เขาเรียกกระดาษเรียกลมใช่ไหมฮะ
ครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
ฮะ
นี่เห็นไหมฮะ
ฮะกระดาษเปล่าๆ เฮ้ย น่าทึ่งอ่ะ
จริงเหรอลูกหน่อย
ลมมาจากไหนเนี่ย
หยุดท่องคาถาก่อนครับหยุดท่องคาถาก่อน
โอ้โห มาจากพายุ
มัน
บ้าแล้ว
มันเป็นไปได้ครับกระดาษเรียกลมผมไม่เชื่อขอลองหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหหยุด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 ท่องคาถาหยุดท่องคาถาพอแล้วผมจะตายแล้วครับนี่มันไม่ได้ลมธรรมดานะมันหนักไปทางพายุเลยนะครับเนี่ย
แรงมากเลย
เอางี้คุณเรียกลมได้ผมอยากให้พวกคุณสามคนไปด้านหน้าเวทีไปเรียกคะแนนจากคณะกรรมการดีกว่าครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อนี่อ๋อนักมายากลนะฮะเอ๊ะ นักมายากลนี่ตามที่ดูดูมาก็จะมีแค่ หัวหน้าคณะ อันนี้โชว์แล้วเหรอฮะ
ยังยังครับ
เดี๋ยวสิคะอย่าเพิ่งโชว์สิคะ
โชว์มันหลุด อันนี้ไม่เกี่ยวกับในคะแนน
เออชุดของท่านเนี้ยค่ะ ชุดนี้ตัดเผื่อโตอีกเหรอคะหรือยังไง
ไม่ใช่คุณเบนไม่ได้ตัดเผื่อโตไอ้ข้างในเนี่ยมันซ่อนนกซ่อนอะไรไว้เยอะแยะเลย ผมเห็นผมเห็น
งานนี้ไม่มีซ่อนอยู่แล้วเรียกมาสดๆเลยครับไม่มีอะไรซ่อนมา
แล้วทั้งสองท่านนี่คนไหนเป็นผัวของน้องผู้หญิงคะ
แม่
ขอโทษ
เบนนะถามอะไรก็ไม่รู้
ขอโทษนะครับคุณอาจจะมองผิดไปนะครับเราสองคนไม่ใช่ผัวเขาครับ
คนไหนล่ะคะ
คือเราสองคนเนี่ยเป็นเมียเขาครับ
เป็นเมียไงไม่เข้าใจครับ
เออแต่เราเป็นนักมายากลเราไม่ชอบความปกตินะคะสองคนนี้ก็เป็นเป็นสามีดิฉันทั้งคู่เลยค่ะ
เออนักมายากลนี่เขาบอกว่าเสกได้อะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ช่วยเสกลูกชิ้นคุณให้มันอร่อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
คุณไปทานใหม่
นะ จริงๆแล้วเนี่ยมายากลคณะหนึ่งจะมีหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้ช่วยเท่านั้น
แค่สองคน
แล้วทำไมอันนี้มีเพิ่มมาอีกคนนึงเล่นกันสามคนเลย
อ๋อคือคณะเราเนี่ยจะชุมกว่าคณะอื่นครับ
นี่มายากลไม่ใช่ยุงนะมันจะชุมอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผู้ช่วยได้ไหมฮะยังไม่โชว์ไม่ต้องเต้นก็ได้ครับ
คือผู้ช่วยต้องมีลีลาดิฉันได้มาที่คณะนี้ก็เพราะว่าลีลานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดตรงๆเลยนะผมจำคุณสองคนได้นะ
คนไหนล่ะ
ไอ้สองคนแก่ๆนี่เคยมาเล่นลิเกทีนะใช่ไหมเนี่ย
พวกเราไม่พวกเราไม่เคยเล่นลิเกพวกเราไม่เป็นลิเกเลยครับ
ตกรอบไปแล้วนี่
ไม่เคยครับ
ร้องลิเกเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
แม่บอกใครร้องลิเกได้ให้สามพัน
ร้องไม่ได้ก็บอกว่าร้องไม่ได้
ผมจำได้คุณโจจำได้ไหม
คุณคุณหน้าอยู่
เออ
ร้องไม่ได้แต่คุณบอกว่าให้สามพันก็เลยร้องเพื่อสามพันนั้นเองละครับ
คนของคุณนี่สามารถดูใกล้ๆได้ไหมแบบ close up magic
เออโอ้ใกล้ตัว
ได้เลยครับได้เลยครับ
ดูใกล้ๆได้เลย
ได้เลยครับ
บางชุดดูบางชุดดูใกล้ๆได้ครับ
แต่บางชุดนะฮะ
ไม่ได้เดี๋ยวครูว่าครูว่าครับ
อ๋อ จริงหรือเปล่าที่ว่าว่าคนเป็นของโกหก
ใช่ตาดีได้ตาร้ายก็ไม่ได้ฉะนั้นบางชุดดูได้บางชุดดูไม่ได้
ครับผม
เคยไปเล่นต่างประเทศหรือว่าโชว์ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไหม
นี่ผมกลับมาจากอเมริกาครับ
ไปเล่นที่อเมริกา
ไปประชันกับอะไร
เดวิด
เดวิดเดวิด
เบคแฮม
เฮ้ย เดวิดเบคแฮมเขาอยู่อังกฤษครับเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์
เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์
ไปโชว์ชุดอะไรมาฮะตอนนั้น
นกครับจากตัวเดียวเป็นแสน
เสกจาก
เดวิดแค่สองสามตัวอย่างนี้ก็แค่ร้อยตัวของเราแสนตัวครับ เราอยากจะอยากจะโชว์ชุดนี้เหลือเกินแต่เรามีสัญญาที่เกาหลีเราให้ดูไม่ได้ครับ
โอ้เสียดายเสียดายนะ
ที่ประเทศนอกเขามีทำคนลอยอุปกรณ์อย่างอื่นลอยแต่เราเอาของเราไปลอยเนี่ยทึ่งกันทั้งประเทศเลยครับ
คุณเอา เอาใครไปลอยฮะ
เอากระทงไปลอยครับ
มันลอยมันน่ากลัวตรงไหนกระทง
ลอยอากาศ
กระทงนี่ลอยในน้ำนี่เอาไปลอยอากาศถือไว้งี้
ใช้สลิงอะไรช่วยหรือว่าใช้อะไรบ้าง
ไม่มีสลิงครับ
ไม่ช่วยไม่ช่วยครับ
ไม่ใช่จาพนมนะครับ
แสดงว่าอุปกรณ์ของคุณนี่ราคาเป็นแสนแสนเป็นล้าน
โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วครับ
ได้ข่าวว่าไปโชว์นี่
กว่าจะเรียนมาได้นี่มันไม่ใช่ของง่ายๆนะครับนี่ผมเรียนมาแปดสิบกว่าปีครับ
เดี๋ยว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 
แปดสิบปี แล้วตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบครับ
เอางี้ดีกว่าโชว์วันนี้ที่จะทำให้กรรมการประทับใจและคนดูประทับใจและเข้ารอบ final ไปอ่ะ
พูดไปจะหาว่าคุยครับ ให้ดูเอาเอง
อ๋อพูดไปมันก็ไม่เหมือนคุยพูดก็คือพูดไงคะคุยก็คือคุย
ก็ดูก่อนสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นล้วงอะไรที่ผ้าล้วง
ไม่มี
พี่โยอย่าเขาจ้องจับผิด
นกนะพี่
ดูคนอย่าจับผิด
ไม่มีไม่มี
คุณไปชี้ตรงนู้นตรงนี้พาคนมองสายตาเดียวกัน
บางคนซ่อนนกไว้อะไรไว้ผมไม่มีไม่มีซ่อนอะไรเลย
ไม่มีซ่อน
จับตาดูดีเอางี้ไม่ไม่ต้องเล่นให้ดูเป็นขวัญตาเลยดีกว่านี่
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
นี่เรื่องแล้วเหรอเนี่ยกลับคืนได้ไหมเอากลับคืนได้ไหม
ได้ไหมคะ
เดี๋ยววันหลังผมจะเอากลับไปดูครับ
อะไรคุณไม่
จะดูก่อนให้สนุกนะครับ ขอร้องอย่างเดียว
ครับ
อย่ารู้มากเหมือนไอ้นี่นะครับ
ผมเป็นกรรมการ
อ๋อ
ผมสามารถที่จะ
สวัสดีครับโทษครับ
มายากลนี่ต้องเล่นให้คนจับไม่ได้
จับไม่ได้ครับมาจับที่โดนเตะครับ
เอางี้เดี๋ยวให้เขามีโอกาสได้โชว์ให้พวกเราได้ดูถ้าประทับใจชื่นชอบเราก็จะให้ผ่านเข้ารอบไปครับโอเคไหมครับ
ล้วงอะไรล้วงอะไรล้วงอะไร อย่าจับผิดสิครับ อะไรครับ
อะไรกัน
อันนี้เป็นมุกการแสดงครับ
ขอหลอกล่อก่อน
อ่าดอกไม้ไฟครับ
โอ้ดอกไม้ไฟ
มีนิ้ว
ไปไป
อะไรคะ
นิ้วโป้งมีอะไรบ้างฮะตรงนิ้วโป้งคุณ
มีอะไรที่ไหนไม่มี
ที่ไหนครับไม่มีอะไรครับ
คุณสวมปอกอะไรขาวๆ
มีที่ไหนครับดู
ย้ายไปข้างโน้นเลย
ไม่มีสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จเดี๋ยว นี่จะให้คะแนนดีไหม คุณเล่นแนบเนียนมากเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งให้คะแนนผมรู้ทราบว่ายังไงคณะกรรมการต้องให้คะแนนพวกเราอยู่แล้วให้ผ่านอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งครับอันนี้เพิ่งแค่ชิ้นแรก
ไม่รวมนะฮะไม่รวม
ไม่รวมไม่รวม
สิว
โชว์เรียกน้ำย่อย
ครับ
รู้รู้ไปแช็ค ไฟแช็กรู้รู้ ไปอ่า
เอาอีกไหม บอกให้ไปเอาใบแจ็คมันมาแล้วอัดมัน
เดี๋ยวก็ให้มาเต้นกับมัน
คุณซ้อมกันมามั่งหรือเปล่าดูไม่พร้อมเพรียง
โอ้เล่นทุกวันเล่นทุกวัน
ขอดูที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน
อ่าดูดูดูอ่า เล่นเล่น
ยาวเลยฮะยาวได้ไหม
ต่อเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว สำลักลิ้นตัวเองใช่ไหม นางไงว่าแล้วพลุบเข้าไปในคอเลย
มันดึงมาเยอะ
เออ
พอมันยืดเสร็จปั๊บพอม้วนกลับไปไปดีดลิ้นไก่ตัวเอง
ขออะไรที่มันทึ่งกว่านี้นะ
เอาทึ่งๆกว่านี้ได้ไหม นี่อะไรครับ
ที่ว่าขวดตั้งใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อีตอนที่ผายมือไปเขาเห็นหมดแล้ว ไล่ไปแน่เตียหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเราไม่เห็นที่ยังไม่เห็น
ไม่เห็นที่ครับต้องไม่เห็น
แหมผายไปอีก อ๋อตั้งนะอ๋อ
อะไรเนี่ย เร็ว
เดี๋ยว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 
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
นี่ถามจริงๆนะ คุณทำได้อย่างไร
ทำได้อยู่แล้วครับ
เพราะอะไรครับ
อ้าฮะทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ
เอาอันนั้น
ผมเรียนของผมมา ผมก็จะตั้งได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
เหรอ
ครับ
ไหนอะขวด
จะออกทำไม
อันนี้เป็นคะแนนหรือเปล่าเนี่ย
เรียกน้ำย่อยเรียก ชุดจริงยังไม่มาครับ